ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแข้ สพป.ศรีสะเกษ เขต 2 กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 3 เบญจภูมิ นายสมศักดิ์ วนวาที ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแข้ โรงเรียนบ้านแข้ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน บุคลากรทางการศึกษา 3 คน ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 157 คน ระดับชั้นอนุบาล 21 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 88 คน มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จำนวน 48 คน ประวัติส่วนตัว นายสมศักดิ์ วนวาที ตำแหน่งเลขที่ 6033 อันดับ คศ 3 วงเล็บ 4 อายุ 56 ปี เกิดวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2510 อายุราชการ 31 ปี 3 เดือน คติประจำใจ คุณภาพของงานบ่งบอกถึงคุณภาพของตนและองค์กร ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนและการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายข้อที่ 1 ความปลอดภัยในสถานศึกษา วิธีการดำเนินการ แพลน วางแผน ประชุม วางแผนร่วมกัน การประเมินความเสี่ยง โดยการสำรวจและประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในโรงเรียน และกำหนดมาตรการและเป้าหมาย โดยการวางแผนและกำหนดมาตรการความปลอดภัยที่ต้องดำเนินการ ข้อที่ 2 Do ดำเนินการ ดำเนินการตามแผนโดยการปฏิบัติตามมาตรการและขั้นตอนที่ได้วางไว้ตามขั้นตอน แพลน และสื่อสารสร้างความตระหนัก ให้ความรู้และข้อมูลแก่ครู นักเรียน และผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องกับมาตรการความปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจและปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง เช็ค ตรวจสอบ ตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินการตามแผน 4 Act ปรับปรุง นำผลการตรวจสอบจากขั้นตอนเช็คมาปรับปรุงและแก้ไขมาตรการความปลอดภัย 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาที่ปลอดภัยและน่าอยู่สำหรับนักเรียนและบุคลากร ความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุและเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ลดลง การเรียนการสอนดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักเรียนมีความมั่นใจในการมาเรียนและบรรยากาศในการเรียนเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และเกื้อหนุนต่อการเรียนรู้ ประเด็นท้าทายข้อที่ 2 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เป้าหมายเชิงปริมาณ ข้อที่ 1 ผู้เรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้านที่ 1 คือด้านการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมืองร้อยละ 100 2. ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน ให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมใจของประเทศ ได้ฝึกจิตอาสาตระหนักรู้และเข้าใจซึมซับคุณค่าความดีร้อยละ 100 3. ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีกระบวนการคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีต่อชาติ บ้านเมือง ครอบครัว และผู้อื่นร้อยละ 100 เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. ผู้เรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้านที่ 1 คือ ด้านการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง 2. ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมใจของประเทศ ได้ฝึกจิตอาสาตระหนักรู้และเข้าใจซึมซับคุณค่าความดี 3. ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีกระบวนการคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีต่อชาติ บ้านเมือง ครอบครัว และผู้อื่น 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลการปฏิบัติงานโดยใช้นวัตกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้ KHD จากการดำเนินกิจกรรม ได้มีการประเมินผลพฤติกรรมของผู้เรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู ผู้ปกครอง พบว่า ผู้เรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้านที่ 1 คือการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจต่อบ้านเมืองร้อยละ 100 2. ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน ให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นศูนย์รวมใจของประเทศ ได้ฝึกจิตอาสาเข้าใจซึมซับคุณค่าความดีร้อยละ 100 3. ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีกระบวนการคิดที่ดี มีทัศนคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ครอบครัว และผู้อื่นร้อยละ 100 ประเด็นท้าทายข้อที่ 3 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning วิธีการดำเนินการ 1. ประชุมชี้แจงคณะครู และจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีสาระสำคัญดังนี้ Active Learning คืออะไร รูปแบบการสอนแบบใดคือ Active Learning การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดส่งแผนการจัดการเรียนรู้ ให้คณะกรรมการตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ 3. ครูผู้สอนแต่ละระดับชั้นดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ 4. ติดตามนิเทศการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน 5. สรุปผลความสำเร็จปัญหาและอุปสรรคในการทำโครงการ 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลการดำเนินงานตามโครงการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นักเรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหาข้อมูลได้อย่างละเอียด และนำเสนอวิธีการแก้ไขที่มีเหตุผล เชื่อมโยงแนวคิดต่างๆ ได้อย่างชัดเจน การทำงานร่วมกับผู้อื่นในการแบ่งปันความรู้ แนวคิด การจัดการความขัดแย้ง และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การเรียนรู้จากกิจกรรมที่มีการลงมือปฏิบัติจริง ที่กระตุ้นทำให้เกิดความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เนื่องจากการมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติจริงทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจ เด็กหญิงประวันสิริพุทธลักษณ์ ได้คะแนนเต็ม 100 ด้านคณิตศาสตร์ จากผลการทดสอบความสามารถทางการศึกษาระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านแข้ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบวิชาภาษาไทย การแข่งขันทักษะภาษาไทยในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจากสพป.ศรีสะเกษเขต 2 โรงเรียนบ้านแข้ได้รับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมแต่งคำประพันธ์กลอนสุภาพสี่บท ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านแข้ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัยและประถมศึกษา ปีการศึกษา 2566 นางสาวหทัยการ พวงอ่อน ครูโรงเรียนบ้านแข้ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับประเทศ ประเภทครู โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา 2565